อาหารปลาซากุระ
กลับเข้าสู่รายการนักคิดตะลุยอาเซียน ถึงเวลามาทำความรู้จักกับน้องๆทั้งสองทีมกันแล้ว ทีมสีน้ำเงินจากโรงเรียนวัดหนองจอก และทีมสีแดงจากโรงเรียนสิริรัตนาธร
แล้วก็ได้เวลามาเริ่มกันแล้วนะครับสำหรับข้อแรกของเราในนักคิดตะลุยอาเซียนอาเซียน Together พุธนี้ครับไปกันที่ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
สบายดีปากเซ อ่าทักทายกันแบบนี้ก็แน่นอนครับว่าการตะลุยมาอย่างสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครั้งนี้ เรามีจุดหมายอยู่ที่เมืองปากเซ ดินแดนมหัศจรรย์ที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติอีกแห่งหนึ่งของลาวใต้นี่แหละครับแต่หากจะพูดถึงในแง่ของวัฒนธรรมเมืองปากเซนั้นก็นับว่ามีเสน่ห์ของความหลากหลายไม่แพ้กันหรอกนะครับโดยถึงแม้ว่าฝรั่งเศสจะยึดให้เมืองปากเซกลายเป็นเมืองเอกของแขวงจำปาสักตลอดการปกครองในช่วงอาณานิคมนาน หกสิบ ปี แต่ทว่าขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามตามแบบฉบับวัฒนธรรมล้านช้างก็ไม่ได้เลือนหายไปทั้งการแต่งกายหรือแม้แต่การใช้ชีวิตความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายและใกล้ชิดกับพระพุทธศาสนาซึ่งยังคงผูกพันและหล่อหลอมจนเป็นวิถีชีวิตของชาวลาวในปัจจุบันโดยชาวลาวที่อาศัยอยู่ในตัวเมืองปากเซนั้นจะเรียกว่าชาวลาวลุ่มหรือลาวพื้นราบซึ่งนับถือศาสนาพุทธประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนับถือศาสนาคริสต์ แต่ถ้าหากเราเดินทางออกมาจากตัวเมืองปากเซสักหน่อยเราก็จะได้พบกับวิถีชีวิตของชาวลาวอีกกลุ่มหนึ่งนั่นก็คือชาวลาวเทิงซึ่งอาศัยอยู่ตามบริเวณที่ราบสูงหรือตีนดอยชาวลาวเทิงนั้นโดยส่วนใหญ่มักเป็นชนเผ่าที่ยังคงนับถือพูดผีและความเชื่อเหนือธรรมชาติต่างๆและเนื่องจากถิ่นที่อยู่อาศัยของชาวลาวเทิงอยู่เหนือระดับน้ำทะเลไม่เกิน หนึ่งพัน เมตรทำให้มีภูมิอากาศเย็นสบายตลอดปีชนเผ่าลาวเทิงจึงมักยึดอาชีพทำไร่เกษตรกรรมเป็นหลักนั่นก็คือการปลูกไร่ชากาแฟนอกจากนี้หญิงสาวชาวเผ่าก็ยังมีความชำนาญในงานหัตถกรรมต่างๆทั้งการทอผ้าและจักสานซึ่งทำให้เป็นที่หมายปองของหนุ่มๆในชนเผ่านี้แหละครับและความน่าสนใจก็อยู่ตรงที่วิธีการเกี่ยวพาราสีของหนุ่มสาวชนเผ่าโดยเฉพาะชนเผ่าละแวเนี่ยแหละครับโดยการจะไปจีบหญิงสาวนั้นชายหนุ่มชนเผ่าละแวจะต้องมีอุปกรณ์ตัวช่วยบางอย่างเพื่อให้การจีบประสบความสำเร็จซะด้วยเอาละเซ งั้นน้องๆลองทายกันดูสิครับว่าอุปกรณ์ตัวช่วยในการจีบสาวของชนเผ่าละแวนั้นคืออะไร
กำลังปรึกษากันอยู่เลยนะฮะมาดูดิว่าสีแดง สีแดงได้ไอเดียเยอะเลย อ่ะมีอะไรบ้างครับพี่รอน
น้องทีมสีแดงของผมนะครับวันนี้นะน้องๆจากสิริอาจารย์ธรนะฮะมีความคิดที่สร้างสรรค์มากนะฮะณเดชน์คุกิมิคิมิคะนะ
ครับ อ่ะที่ว่าคืออะไรครับ
เรามีมือไปจีบเขาเนี่ยจีบแบบนี้
ครับ
โอ้โหเอาสิ
นี่ ค่อยๆเปิดเผยใช่ใช่ใช่ไหม
แล้วคนที่โดน
จีบพี่
คนที่โดนจีบต้องตอบกลับยังไง
ต้องทำยังไงครับ
ถ้าเกิดไปจีบเขาเหรอ เคยแต่โดนจีบอะพี่
ก็จีบง่ายๆจีบเป็นภาษาท่าทาง
ท่าทาง
ในการบอกเขาไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วย มีใครอีก
เมื่อสักครู่ครับนะ ว่าไงครับ ความสามารถของของสาวๆนี่คือการทอผ้า
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยชายหนุ่มต้องเอาอะไรไปจีบครับ
เดี๋ยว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 ประธานโทษไอ้คนริมนี้ใช่จอร์จน้องเราว่าไว้เลย
ไม่ใช่
เราก็ว่าเอ๊ะทำไมทำไมไอ้จอร์จเรียนไม่จบสักทีวะเนี่ย
อ่ะมาที่พี่รอนกันบ้าง
คือ
พี่รอนล่ะครับ
ผมมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของเขาอาจจะมีเรื่องของความแข็งแรงเป็นพิเศษครับ
อ่า
คือเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยเขาก็ทำงานในบ้านไปแล้ว
แล้วจะไปจีบเขายังไง
จีบใช่ไหมครับเบ่งกล้ามเลยครับโชว์เลยครับ
ครับ
ว่าตัวเองแข็งแรงมากขนาดไหน
อ่าสมมติเจอผู้หญิงที่ชอบ
ครับเบ่งกล้ามโชว์เลยครับ
อ่าสมมติสมมติเราไปเจออะไรนะเดชเลยนะ
ณเดชน์ณเดชน์ณเดชน์ยืนเร็วณเดชน์
ใช่ไหมครับ
เจอปุ๊บเบ่งกล้าม
โอ้ย
เปล่านี่ตัวอย่าง
น้องเขินพี่มากเลย
นะฮะอ่ะแพ้
ถ้าผู้ชายจะจีบผู้หญิงใช่ไหมคะก็ต้องให้ผู้ชายเขาเป็นคนตอบก่อน
อ่า
ก็คงเป็นของที่หายากในการทอผ้าก็แบบพวกสีย้อมผ้าหายากอะครับ
คนที่พูดนั้นใช่ปะครับป่ะนะ
ไม่มองเห็นเป็นตลกไปหมด
ทำไมตลกคณะผมอยู่สองทีมสามทีมเลยผมงงไปหมดอ่าต่อไปเลยครับพี่ครับ
อ่าสีย้อมผ้า
ครับ
เอาไปย้อมพวกตัวใหม่หมอนใช่ไหมครับ
ครับผม
หมอนไหม
หมอนไหม
อะไรอ่ะ
ฝึกตลก
อ๋อ หาธรรมชาติเลยใหม่หมอนเนี่ยนะฮะ งั้นแสดงว่าแพรนั่งอยู่นี่แสงรออ้าขึ้นเต็มเลย ไหนก็ไหนๆแล้ว
หนูตกใจเลย
สีย้อมไปแล้วมาลองฟังคนอื่นบ้าง
หนูคิดว่าน่าจะผู้ชายน่าจะหาฝ้ายให้ผู้หญิงค่ะ แล้วก็ช่วยผู้หญิงปั่นฝ้ายค่ะ เพราะว่าจะใช้เวลาช่วงนี้ค่ะในการเกี่ยวพาราสีกันค่ะ
มีสาวอีกคนนึง
หญิงสาวคนนี้นะฮะ
คนนี้ใช่เห็ดเพาะป่ะใช่ไหม
เอ๊ะทำไมหน้าเหมือนตลกหมดเลย
หนูคิดว่าน่าจะเป็นการใช้เครื่องดนตรีนะคะในการมาเกี่ยวพาราสี
เอออ่ะมาลองฟังพี่แพรบ้าง
ของแพรค่ะคิดว่าน่าจะเป็นของที่แบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาจีบบ้างไหม มีไหมตกลงมีใครมาจีบไหม
ประเด็นไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องหนู
อาจจะได้ลิงก์ว่ามันน่าจะเอาอะไรมาจีบเออ
ถ้าสมมุติว่ามีคนจะมาจีบแพร
ครับ
ครับ
สิ่งที่แพรรู้สึกว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ แทนตัวเองเป็นสาวลาวนิดนึง ก็น่าจะเป็นสิ่งของที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน เราควรเอาข้าวสารไปให้ค่ะ หรือจะเป็นข้าวเหนียวก็ได้ เพราะว่าเขากินสามมื้อ ทุกครั้งที่เขาหุงหาอาหาร เขาก็จะนึกถึงหน้าเราเช้าก็ปั้นและคิดถึงเย็นก็ปั้นและคิดถึงฟิน
อ๋อ ไปลองฟังคุณอาบ้างดีกว่านะฮะว่าดาราที่ของเราเนี่ยเขาคิดอะไรกันบ้างอันนั้นครับ
ครับ
ข้อ A ครับ
อ่ะเดี๋ยวนี่นี่เดี๋ยวผมผมมีนี่ฮะ
มีอะไรครับอา
นี่กาวไปจีบสาวเขาต้องเอานี่ไปครับ
ไก่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
อาไปจีบสาวหรืออาไปตีไก่ครับ
ไก่นี่แหละเคยได้ยินนี่ไหม เพราะว่าคนลาวเนี่ยสังเกตไหมประเพณีวัฒนธรรมของเขาเนี่ยยังรักษาไว้ดีที่สุดในในอาเซียนเนี่ยผู้หญิงยังนุ่งสิ้นไปวัด เด็กนักเรียนยังนุ่งสิ้นไปโรงเรียน ไม่มีโป๊ไม่มีเปลือยแต่งตัวตามประเพณีที่โบราณเขาบอกว่าถ้าจับมือเสียไก่
อ่า
จับหัวไหล่เสียหัวหมู
เออ
จับใบหูเสียใบสีอ่าถ้าพี่ ขอกอดทีจะเสียอะไร
อันนี้เหมือนกับเป็นกลอนขึ้นมาเลย
คือถ้าถ้าไปโดนเนื้อตนตัวนี่ไม่ได้นะไม่หญิงลาวนี่เขารักงวนสงวนตัว แต่ไก่เนี่ยเขาไม่ได้เอาไปเพื่อจับมือ
ครับ
เป็นกุศโลบายของพ่อหนุ่มที่จะไปจีบสาวลาวแบบนั้น เอาไก่ไปด้วยไปทำไมรู้ไหมเวลาย่องเข้าไปในห้องของแม่หญิง เอาไก่ไว้หน้าบ้าน
อ่า
ตรงประตูตรงประตู เวลาพ่อแม่ของผู้หญิงมาเห็น เดินเหยียบไก่ไก่ร้องกระตาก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 ไอ้นั่นรู้กระโดดออกหน้าต่างไปได้เลย
อ๋อ
หรือเอาไก่ไปไว้หน้าหน้าประตูห้องนอนของหญิงสาว ตัวเองเผลอหลับตีห้าไก่ขึ้นแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไอ้ทิศก็เลยกลับ นี่นี่
ข้อ A ครับ
ข้อ A ข้อ A
พกไก่ไปด้วย อ้าวงั้นมาลองฟังอาจารย์เลบ้างนะครับ
ครับผมที่ปากเซเนี่ยสังเกตดูไหมครับว่าบ้านเนี่ยเขาจะปลูกทรงสูง
ครับ
เพราะการที่บ้านสูงเนี่ยคือหนึ่งป้องกันสัตว์ร้ายได้
อ่า
อ่าแล้วก็ข้างล่างเนี่ยยังทำสารพัดอย่างได้อีก
อ่า
การจะไปจีบสาวง่าย ๆเลยครับ แบกครกไป
ครับผม
ครกฮะโบราณเขาบอกเข็นครกขึ้นภูเขา
อ่า
อ่านี่เราเข็นครกไปจีบ
สาว
ครกกระเดื่องอันใหญ่
แบกไปด้วย
เราบางครั้งไม่ต้องแบกไปก็ได้
อ้าว
ก็ไปเข็นแถวบ้านเขานั่นแหละบ้านผู้หญิงนั่นแหละ พอได้ครกมาปุ๊บเราก็เข็นมาไว้ตรงหน้าต่าง แล้วก็ขึ้นไปยืนบนครก
อ่า
มันก็ถึงหน้าต่างแล้วก็เข้าไปจีบก็ได้ไม่ต้องปีนบ้านให้เสียงดัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือจะบอกว่าครกเนี่ยเป็นแค่อุปกรณ์ในการต่อตัวขึ้นไป
ครับผม
จีบสาว
ไปจีบสาว
ไก่นี่แหละก็เหยียบไก่ขึ้นหน้าต่างได้
แต่ถ้าคิดว่ายังไม่ใช่แหมจะเหยียบไก่เหยียบครกไปลองฟังข้อ C ก่อนท่านนายกครับ
ครับ ในฐานะที่ผมเป็นนายก
นายกนี่ยังเชื่อไม่ได้ใหญ่เลยเชื่อไก่เชื่อลุงโน้ตลูก
ตอบเลย
ไม่ใช่หรอกครับทั้งสองท่านเนี่ยจะจีบสาวทั้งทีอ่ะมันต้องเข้าตามตอกออกตามประตู ไม่ใช่ไปหลบหลบซ่อนซ่อนแล้วพอพ่อแม่เขารู้เข้าเขาจะเสียใจขนาดไหน
เออ
ขึ้นไปปีนแล้วก็ไปแอบไปซ่อนกันเอาไก่ไปเมื่อเป็นไก่เป็นอะไรนะมันผมไม่ใช่
แล้วอะไรแล้วคุณว่าอะไรอะถั่วแระ
คนเผ่าเนี่ยเขาปลูกใบชา
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปจีบสาวเนี่ยถ้าเรามีอะไรติดไม้ติดมือไปอะพ่อแม่เขาก็จะดีใจเออไอ้ลูกคนนี้ไอ้เขยคนนี้มันดีเว้ยไอ้ลูกเขยนี่มีอะไรติดมือมาให้พ่อด้วยให้แม่ด้วย
เขาเรียกของอบต
อะไรอ่ะ
ของกำนันก็ได้เอาแล้วแต่
มันจะไปของอบตได้ไงแล้ว
ผมก็เล่นเรื่อยๆผมตลกศาสตร์เรื่อย
นี่พอเราเอาใบชาไปให้เขาใช่ไหมเราก็ชงให้พ่อแม่เขากินดิ
เทเขาเรียกเท
และเราก็ซดก่อนพอซดปุ๊บพ่อแม่ก็ไม่กล้ากิน
กินถ้วยนี้
จะเทใส่ถ้วยหาแห้วอะไรไว้บ้า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดคือต้องนำใบชาไปให้เขา
อ้าวข้อ C ครับพกใบชาไปให้ จะเป็นไก่ครกหรือว่าใบชาคิดดีๆนะครับข้อแรกนะฮะคิดแล้วก็กดครับ
นี่
ประเพณีย่องสาวอยู่
น้องๆคิดเห็นเหมือนหรือต่างกันอย่างไรครับ อ้าวตอนนี้มาดูกันดีกว่าว่าทีมไหนครับจะเป็นทีมที่นำไปก่อนครับ อุปกรณ์ที่เป็นตัวช่วยในการจีบสาวที่ชนเผ่าแห่งนี้คือ
เอ
ข้อ บี ครับครกครับ
ต้องยอมรับหรอว่าเป็นวิธีจีบสาวที่มีเสน่ห์ไม่เหมือนใครจริงๆเลยนะครับสำหรับการใช้ครกตำข้าวเพื่อจีบสาวแบบนี้โดยชนเผ่าละแวเขาจะเรียกประเพณีนี้ว่า กลิ้งครกจกสาวซึ่งวิธีการก็คือผู้ชายจะเข็นครกมาบริเวณข้างๆห้องนอนผู้หญิงแล้วยืนบนครกเพื่อยื่นมือเข้าไปในช่องเล็กๆแล้วรอสัมผัสมือผู้หญิงหรือที่เรียกว่าจกนั่นเองครับโดยหากสัมผัสมือกันแล้วผู้หญิงชอบพอในตัวผู้ชายคนนั้นเช่นกันเธอก็จะมอบสิ่งของเล็กๆน้อยๆให้เพื่อเป็นการตอบตกลงและหลังจากทั้งคู่ตกลงใจจะคบหากันแล้วก็จะมีโอกาสให้พูดคุยทำความรู้จักกันมากขึ้นด้วยการไปอยู่บนบ้านเสาเดียวกันแบบสองต่อสองเป็นเวลาหนึ่งคืนโดยมีข้อห้ามก็คือห้ามล่วงเกินกันเด็ดขาดถ้าหากทั้งคู่สามารถทำได้ก็จะถือว่าผ่านบททดสอบผู้ใหญ่เห็นชอบและพร้อมพูดคุยเรื่องการแต่งงานเป็นขั้นตอนต่อไปครับ
เอาละครับข้อเมื่อสักครู่นี้ทำให้ตอนนี้สีน้ำเงินนำไปก่อนเป็นแปดต่อหนึ่งครับ เพิ่งเริ่มต้นนะฮะเริ่มต้นเท่านั้นนะครับแต่ต้องรีบตามให้ทันนะครับไปต่อกันที่ข้อที่สองของเราครับไปที่ประเทศสหพันธรัฐมาเลเซีย
วันนี้พาทุกคนบุกไปยังเมืองมรดกโลกที่รัฐมะละกาสหพันธรัฐมาเลเซีย รัฐมะละกาเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานโดยประวัติศาสตร์ของเมืองมะละกาเริ่มต้นขึ้นจากตำนานของเจ้าชายองค์หนึ่งที่หนีมาจากเกาะสุมาตราเพื่อมองหาที่ลงหลักปักฐานใหม่เมื่อถึงมะละกาขณะเจ้าชายกำลังนั่งพิงต้นมะขามป้อมอย่างเหนื่อยล้าหมาล่าสัตว์ของพระองค์ก็ถูกเจ้ากระจงตัวน้อยแยกเขี้ยวและกระโจนเข้าใส่อย่างอาจหาญจนหมาของพระองค์ตกลงไปในน้ำภาพเหตุการณ์นั้นกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เจ้าชายตัดสินพระทัยสร้างเมืองใหม่ขึ้นที่นี่เพราะแม้แต่ตัวกระจงยังแข็งแรงและมีความกล้าหาญได้ขนาดนั้นและนี่เป็นที่มาของการตั้งชื่อเมืองว่ามารกาซึ่งแปลว่าต้นมะขามป้อมนั่นเองครับ รัฐมะละกามีความโดดเด่นสวยงามตรงที่มีคลองลัดเลาะอยู่รอบเมืองโดยนักท่องเที่ยวนั้นสามารถชมความงดงามของบ้านเรือนตลอดสองฝั่งคลองมะละกาได้ทางเรือหรือว่าจะเดินชมเก็บภาพความประทับใจซึ่งก็จะได้เห็นวิถีชีวิตแบบพื้นบ้านอยู่บ้างอย่างเช่นการหาปลาในคลองแห่งนี้ยังคงเป็นการประมงแบบดั้งเดิมซึ่งปลาที่นี่มีทั้งปลาน้ำจืดและปลาน้ำเค็มเพราะแม่น้ำแห่งนี้มีการผสมกันระหว่างน้ำเค็มและน้ำจืดนั่นเอง และเมื่อเดินขึ้นมาจากสองฝั่งคลองเราจะพบกับย่านลิตเติ้ลอินเดียซึ่งก็ชัดเจนว่าถนนเส้นนี้เป็นที่อยู่ของชาวมาลากาเชื้อสายอินเดียนั่นเองเราจะได้เห็นร้านข้าวของเครื่องใช้ของชาวอินเดียเต็มไปหมดซึ่งก็จะเน้นไปที่ของใช้สำหรับการกราบไหว้บูชาเทพเจ้าซะเป็นส่วนใหญ่ในเมื่อมาเยือนถึงถิ่นชาวอินเดียกันแล้วสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือการกินอาหารพื้นบ้านแท้ๆแบบชาวอินเดียนั่นเองครับซึ่งถ้าจะรับประทานแบบ original จริงๆก็คือต้องรับประทานบนใบตองและใช้มือในการรับประทานอาหารคนอินเดียไม่นิยมใช้ช้อนนะครับ แต่ถ้าใครไม่สะดวกจะใช้ช้อนก็ไม่ผิดนะครับแล้วในขณะที่รับประทานอยู่นั้นเราก็พบกับข้อมูลที่น่าสนใจซึ่งกลายเป็นคำถามนั่นเองน้องๆทราบไหมครับว่าชาวอินเดียนั้นมีกฎข้อห้ามอะไรในการรับประทานอาหาร
อ่าดูท่าสีน้ำเงินนี่คิดว่าเยอะเลยนะ
ค่ะ
เมื่อกี้มีท่าทางประกอบด้วยคนนี้ก่อนเลยไหม
มาเลยค่ะ
อ่ามาเลยมาเลย
หนูคิดว่าเวลาเรากินข้าวด้วยมือถูกไหมคะมือเปิบมันก็จะมีข้าวติดนิ้วมือค่ะเวลานิสัยเด็กๆก็จะชอบเอาข้าว
ดูด
ดูดเอาค่ะ
ทำท่าทำท่าหน่อยทำท่าหน่อยยังไงนะสมมติข้าวติดมือ อ่านั่นติดนิ้วเดียวนะแล้วถ้าติดห้านิ้วล่ะ
ล้างมือดีกว่า
เออ
ล้างมือ
ห้าม ห้ามอะไรนะ
ห้ามดูด
ห้ามดูดนิ้วคุณแพร
คิดว่า ห้ามใช้มือซ้ายในการทานอาหาร
ทำไมอ่ะ
เธอคิดเหมือนฉันใช่ไหม
เพราะว่าอะไรครับ
เหตุผลคืออันนี้ตามความเชื่อของคนไทยเลยนะคะ
อ่า
มือขวาเนี่ยไว้ทำกิจกรรมต่างๆ แต่มือซ้ายเนี่ยเราเอาไว้ใช้ชำระล้างไม่สะอาดเท่าไหร่นัก ดังนั้นก็ไม่ควรจะทานข้าวด้วยมือซ้าย
ไปลองฟังสีแดงกันบ้าง
ครับตาสีแดงนะครับ
ครับผมคิดว่าน่าจะ
โอ้
ห้ามล้างมือก่อนรับประทานอาหารครับ
เดี๋ยว เอาอะไรทำไมอ่ะทำไมครับ
พี่ฟังไม่ผิดใช่ไหม
ห้ามล้างมือก่อนรับประทานครับ
ทำไมอ่ะ
ทำไมเพราะว่าอะไร
อะไร
เพื่อพิสูจน์ความจริงใจครับว่าเราทำตามวัฒนธรรมจริงๆนะ ต้องไม่รังเกียจมือของตัวเองที่จะนำข้าวเข้าไปในปาก
เออ
ว่าคนที่เขาบอกว่าห้ามล้างมือจริงๆอ่ะขนาดหน้าเขายังไม่ล้างเลยสิวเต็มเลยไหมนะ
พี่โน้ตจะให้ถามน้องจอนไหมครับ
เออเออ
มันมันด้านบนมีความ
เอาตรงนั้นมีจอนเหรอจอน
มีอาสาวได้พูดได้
ห้ามเลียใบตองครับ
ผมว่ามีแววนะพี่ มีแววนะ ห้ามเลียใบตอง ไปลองถามหัวหน้าทีมบ้างไปด้วยกันหรือเปล่า
อ่า
อ่ะน้องรอนครับ
คิดว่าห้ามห้ามปรุงเพิ่มครับ
ห้ามปรุง
คนที่คนที่ทานอาหารเนี่ยห้ามห้ามปรุงเพิ่มนะเพื่อเพื่อเป็นการให้เกียรติคนที่ที่ปรุงอาหารมา
อาหารอินเดียเขาไม่ปรุงอยู่แล้วเฉพาะเครื่องเทศก็โอ้โห
ใช่
เผ็ดตาลุกวาวแล้ว
คือมันเป็นการเขาเรียกว่าอาหารเนี่ยอร่อยอยู่แล้วไม่ต้องปรุงเพิ่ม
มาแบบไหน
ใช่ก็คือทานอย่างนั้นเลยใช่ครับ
เอาสิครับสองทีมดูแตกต่างกันมากเลยนะ มาลองฟังเหล่าบรรดาอาอากันบ้างดีกว่านะฮะว่าเขามีไอเดียอะไรมาฝากเรากันครับอโนตครับ
เอาอาหารมาเลยดีกว่าอาหาร
คิดธรรมดาได้แหละ
ครับผม
นี่คืออาหารนะฮะ
นี่คือเป็นโรตี
ครับมาดูมาดู
คุณเคยดูหนังอินเดียไหมเขาด่าลูกสะใภ้เขาเขามีเนี่ยเราหัวสั่นๆเงี้ยนะลูกสะใภ้อย่างแกเลี้ยงไว้ก็เปลืองโรตี มาก
เหมือนเข้าสุกไปเนี่ย
ดูสิเขาเอาสำนวนไทยไปปนกับอินเดียได้
อาโนตเอามาจะสาธิตอะไรครับ
ที่นู่นเนี่ยเขาถือมากคือการแบบกินสองมืออ่ะอันนี้อินเดียเขาถือมากสมมติอันนี้อันนี้น้ำซุปหรือน้ำซุป
น้ำซุปครับน้ำซุปครับ
อ่าน้ำซุป
อ่า
อ่าสมมุติว่าถ้ากินสองมือเนี่ยมันจะดูมูมามโรตีมาสมมติอันนี้ใช่ไหมเนี่ยแบบก็ขยำรวมกันงี้ก็โรตีมาอ่าจุ่มน้ำซุปเอาเงี้ยเอาน้ำซุปใส่เงี้ยแล้วก็สองมือแบบเนี้ยเขาจะถือมากในการกินสองมืออ่ะโรตีแทนที่จะฉีกแล้วก็ใส่ปากกินเงี้ยเนี่ยกินเงี้ยแล้วก็มาขยำกินสองไม้สองมือไอ้อย่างเงี้ยผิด
ถือว่าไม่ไม่ดีไม่ดี
น้ำล้างมือหน่อยเดี๋ยวมือจะเลอะนี่น้ำซุปเหรอ
แต่ว่ากฎของเขาที่อาจะบอกคือห้ามกิน
สองมือ
get get ข้อ A แล้วต่อข้อ B ค่ะ
อ้าวข้อ B เลย
ข้อ B ครับเดี๋ยวไปดูข้อ B กันดีกว่า
เราจะดูว่าสิ่งที่ห้ามทำคืออะไรแต่ว่าก่อนทำสิ่งที่ห้ามทำเราต้องทำสิ่งที่ถูกต้องให้ดูก่อน
กินไง
คือประเพณีทางยุโรป เขาได้มาจากยุโรปยุโรปนี่อาหารมีกี่อย่างก็แล้วแต่เขาจะทานทีละอย่างละอย่างละอย่าง
อ๋อค่อยๆกิน
อ่าอย่างโรตีอย่างเงี้ยอย่างโรตีเขาก็ทานโรตีอย่างเดียว
ครับ
นะฮะหรือไม่งั้นก็เอาโรตีเนี่ยมาจิ้มไอเนี่ยสักอย่างหนึ่งอ่าเนี่ยเนี่ยแล้วกินทีละอย่างละอย่างละอย่างไอ้น้ำล้างมือเนี่ย
ไม่ใช่
น้ำซุปน้ำซุปครับ
ไอ้น้ำซุปเนี่ยจริง ๆแล้วคือเขาเอาไว้กินที่หลัง
ครับ
รู้ข้อ A ข้อ B แล้ว
ครับ
ส่งต่อค่ะ
ข้อ C
ข้อ C
ข้อ C ครับ
ครับผม
มันจะไปยากอะไรพี่เมื่อมีน้ำซุปเราก็กิน
ซดน้ำซุปก่อน
เราก็กินดิเขาวางไว้ให้เราก็กิน มันก็ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรห้ามกินน้ำซุปบ้าป่ะเราก็กินอุ้ยมือสั่น เราก็กินเนี่ยมาถึงงานนั้นไม่ได้ให้กินอะไรเลย
เอาแล้วแล้วข้อห้ามมาอะไร
เดี๋ยวกลืนก่อนได้ป่ะ กลืนก่อนได้ป่ะ ข้อห้ามเนี่ยผมจะบอกให้ อันนี้เป็นมารยาทที่สำคัญที่สุด
ครับ
ไม่ใช่ตัวเองก็กินอยู่
ครับ
แล้วก็ไปบอกอ่ะพี่กินดิ อ่ะ พี่ พี่กินเนี่ย อย่างเงี้ยถือว่าเสียมารยาท
อ้าว
ไม่ได้เพราะโดยปกติแล้วสุดท้ายเลยของคนไทยเขายังบอกว่า กินร้อน
ครับ
ช้อนกลาง
ล้างมือ
ล้างมือ
คืออย่าไปยุ่งกับจานคนอื่น
ใช่ของผมคือห้ามหยิบให้กันแค่นั้นเอง
อ๋อ คิดดีๆครับจากนั้น กดครับ
นี่
มาดูกันครับว่าน้องคิดว่าข้อใดคือข้อห้ามครับผม อ้าว
ใกล้กันมากอ่ะ
เอาละครับมาดูกันดีกว่าครับว่าจริงๆแล้วครับมารยาทในการทานอาหารครับข้อใดถือเป็นกฎข้อห้ามในการรับประทานอาหารของชาวอินเดีย คือ และกฎข้อห้ามนั้นคือ
แล้วอะไรคือข้อห้ามในการรับประทานอาหารแบบอินเดียล่ะครับพักก่อนสักครู่เดี๋ยวมาดูเฉลยกัน
เดียมวงเดียมวงกระดาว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 ใดดาดีดง หนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยเรามาลำวงกันดาวดาวเรามาลำวงกันดาวดาวนี่